สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ เครื่องปรับอากาศมีเดีย บริษัทสขอนแก่นจำกัดมหาชน
ใหม่จะถูกผู้ใหญ่สอนมาเสมอว่าอย่าลืมตัว แกไม่ได้ดัง แกไม่ได้สวย แกไม่ได้เก่งที่สุดนะ
อืม
กลับดึกอยู่กันลึกในซอยเปลี่ยว
อย่าลืมนะ วันที่เดินเข้ามาแล้วอยากเป็นนักร้องมากๆอ่ะอย่าลืมวันนั้นนะบางทีโอ้ยเหนื่อยแล้วไม่ไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยนึกถึงวันดีๆ
อืม ครับ
เอามันเป็นพลังให้กับตัวเราไหม
แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันก็ใหม่มากเหมือนกันสำหรับพี่ใหม่เอง
<laughs>
ผมก็ยังงงอยู่กับน้ำดื่มอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
โอเคเรามีเรื่องของนักแสดงใช่ไหมครับร้องเพลงมันยังเป็นอะไรที่อยู่ในวงการ
ค่ะอันนี้ไปอีกเรื่องเลย <laughs> ก็จริงๆมันเป็นความฝันของใหม่เมื่อ10
ไปเรื่องหนึ่งเลยอ่ะมันยังไงฮะ
ปีที่แล้ว
ครับ
มีคนมาชวนทำธุรกิจมาชวนทำน้ำหอมชวนทำชุดชั้นในผู้หญิงชวนทำอะไรเงี้ยใหม่ก็ไม่เอาอ่ะใหม่เป็นคนชอบกินน้ำไม่ชอบดื่มน้ำพอเราคิดจะลงทุนเองเราก็ไปคุยกับคุณแม่แม่ก็แบบจะดีหรือเพราะว่าแกหาสตางค์มาไม่เคยทำธุรกิจเลยอยู่ดีแกจะมาลงทุนทำธุรกิจเกิดเจ๊งขึ้นมาเงินหายหมดเลยใหม่ก็รู้สึกว่าโอ้ก็จริงของแม่เนอะเกิดลงไปจะ3
ครับ ครับ อืม ครับ
ล้าน2 ล้านล้านหนึ่ง5 ล้านปรึ๊ดหายหมด
หายเลย
ก็เลยเก็บใจใส่ไว้ในลิ้นชักกับสิ่งที่เราฝันไว้อะค่ะจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะมีโอกาสได้พบกับคุณบุญเกียรติโชควัฒนาเจ้าของสหพัฒน์แล้วก็
ครับ ครับ
ICC แล้วท่านก็ได้มีโอกาสมาเห็นคอนเสิร์ตใหม่ท่านก็แบบเขาดื่มน้ำเยอะหรือเปล่าท่านก็บอกว่าผมว่าทำน้ำแร่เลยดีกว่าผมอยากทำน้ำแร่ของซูเปอร์สตาร์ดีว่าอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วผมอยากให้เป็นคุณเราก็แบบเอ๊ะหูเราฝาดหรือเปล่าเมื่อกี้สิ่งที่เราได้ยินอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราฝันนี่แต่แบบนึกไม่ถึงว่าเขาจะมัน10
เออ ครับ
ปีที่แล้วอะวันนี้ยังมีคนคิดอยากจะทำตรงนี้ให้เราเหรออะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้ทำ
ครับ อืม ซึ่งความเครียดหรือว่าความท้อบางทีมันก็มีใช่ไหมฮะ
อ๋อมีแน่
แต่ผมก็แอบทราบมาว่าพี่เนี่ยมีแบบวิธีการคลายเครียด ที่แตกต่างมาก
ๆค่ะ แต่ก่อนจะพับผ้า
มันมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างวิธีคลายความเครียดของพี่เนี่ย
บางทีก็จะดึงผ้าออกมาหมดเลยแล้วก็พับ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 
ผม แล้วความเครียดมันหายไปเลย
มันก็ไปมุเหงื่อออกหรือว่าไปแบบไปสมาธิอยู่ตรงนั้นมันได้สมาธิคิดอะไรไม่ออกจริงเหรอจริงเหรอสักพัก
ครับ อ๋อ
<laughs> เขามีแบบอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับลวกมาไม่
อ่า ต้องลงไปเลย
ต้องลงไปเลยตอนนี้เจ็บเข่า
เข่าก็ต้องติดพื้นด้วยเออ
หรือบางทีแต่ก่อนเพื่อนมาบ้านก็เสิร์ฟแล้วเช็ดโต๊ะเสิร์ฟเช็ดโต๊ะเพื่อนบอกเช็ดอีกทีกลับ <laughs> มึงจะเช็ดอะไรกันนักกันนะจะเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะก็จะแบบไม่หมายรู้สึกว่าหนึ่งมันได้มันไม่ไปโฟกัสจนเกร็งอ่ะแล้วก็เครียดอย่างน้อยเรา
ฮะ ฮะ
คิดอะไรใช้ความคิดไปด้วย
ด้วยกันแบบหมดปัญหาเลย
ตอนนี้เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ 25 ปีครบรอบ 25 ปีผ่านไปเร็วมากเลยพี่ใหม่
เร็วมากเหมือนโกหกนะคะ รู้สึกยังไงคะมันมีครบทุกรสนะคะมันมีทั้งโหดมันฮาน้ำตามีครบทุกรสกว่าจะมายืนอยู่ณจุดนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำเลยก็คือเราได้เปิดโลกทัศน์ได้รู้จักคนมากมายแล้วก็ได้เจอคนที่ดีอ่ะที่ไม่เคยรู้จักแล้วรักเราจังเลยแล้วรักมายืนยาวยืนยงเหนียวแน่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความผูกพันมันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาที่เขามีให้เราอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้ 25 ปีเราจะยัดอะไรใส่เข้าไปบ้างครับเพราะมัน
โอ้โห
25 ปีมันเยอะมากแล้วมันจะเลือกมันจะคัดมันยังไงฮะ
ค่ะ คือเราพยายามจะ brainstorm กันและ selected ที่มันแบบดีจริงๆอ่ะก็พยายามเลือกคัดสรรกันให้เข้ากับซีนกับ sequence ที่เราพยายามจะนำเสนอด้วยอะไรเงี้ยค่ะเป็นบทเพลงที่เขาก็ยังไม่ลืมเลือน
ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสาหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
โอ้โหวันนี้นะคุยกับพี่สนุกมากเลยนะฮะรู้สึกว่าพี่มา entertain ให้ผมนะครับแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจมากก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับแรงบันดาลใจในวันนี้นะครับพี่ใหม่ขอบคุณมากครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะขอบพระคุณมากคุณท็อป
ขอบคุณครับ
หมายคิดว่าโอกาสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดการที่เราได้รับโอกาสดีๆการที่เราได้มีงานดีๆคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่าย หมายคิดว่าเมื่อเขาสนับสนุนแล้วเราก็ต้องเต็มที่กับมันแล้วก็อย่าทำให้เขาผิดหวัง
ไม่ว่าพี่ใหม่เจริญปุระจะทำอะไรเธอแสดงให้เห็นนะครับว่าเธอมีความเป็น entertainer แบบเต็มตัว และตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้วนะครับกลับมาเจอผมได้ใหม่เวลาเดิม 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทุกคืนวันอาทิตย์คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
คือสำหรับผมครีเอทีฟมันเหมือน good story อย่างครั้งอย่างอ่านหนังสือพิมพ์ในบ้านผมจะแหว่งแหว่งมากเลยตัดเก็บตัดเก็บ ทุกวันนี้ดูหนังไม่ได้มีความสุขดูเสร็จแล้วพอเจอซีนประทับใจจะรีวายดูแล้วก็จดความรู้สึกบางอย่างที่ได้เอาไว้จะทำงี้ตลอด